สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง SARAsᴛʀᴏ Tᴏʀᴀᴛ วิ่งนะคะ พลังงานบวกมาให้อีกแล้วเช่นเคยก็ energy นี้เป็นราศีต่อมานะคะ ก็พลังงานก็จะเป็นตามตามคลิปเลยก็คือ energy ของราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กรกฎนะคะถ้าคุณมีความเกี่ยวข้องกับกรกฎมาดูคลิปนี้ได้ แล้วก็ใครที่เป็นชาวสองก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ก็ ต้อนรับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามใหม่ผู้ติดตามเก่าโดยเฉพาะผู้ติดตามใหม่ก็คือฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กดกระดิ่งกดอะไรก็ได้ให้ยังรู้ให้กันตรงนี้นะคะแล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยมีอะไรก็คุยกันทักทายอะไรแบบนี้ได้ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปของไข่ก็ต้องเป็นกดกระดิ่งไว้ด้วยก็คือกดติดตาม subscribe กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปของไข่นะคะแล้วก็ ไข่ก็เหมือนเดิมเลยก็เดี๋ยวจะมี ประชาสัมพันธ์เบื้องต้นก่อนที่จะเข้าคลิปก็คือใครจะมีการดูดวงส่วนตัวแล้วก็ทำวอลเปเปอร์เสริมดวงด้วยก็คือดูดวงส่วนตัวก็จะมีอยู่สามแบบหลักๆเลยก็คือดูดวงแบบด่วนโปรหนึ่งเก้าเก้าคือเป็นโปรที่ถามไพ่ได้ไม่เกินสามข้ออ่านไพ่สั้นๆด่วนๆมากๆสำหรับใครที่ต้องการคำตอบด่วนๆที่แบบไม่ได้อยากดูไพ่แบบทั้งเซตหรือรวมหรือไม่เห็นไพ่อะไรไม่เห็นไพ่รักไม่เห็นไพ่พื้นดวงอะไรแบบเนี้ยอืม ก็จะเป็นโปรหนึ่งเก้าเก้าทีนี้ถ้าเป็นโปรที่คนจองเยอะที่สุดแล้วก็เป็นโปรที่คุ้มที่สุดก็คือโปรหลักนี่แหละโปรหลักก็คือจะเป็นโปรที่เริ่มต้นที่สามเก้าเก้ามันก็จะได้ทั้งไพ่รักได้ไพ่รวมที่เป็นไพ่สิบห้าใบทาโร่แล้วก็ได้ ไพ่เจาะคำถามด้วยนะคะซึ่งมันอยู่ที่ว่าแต่ละท่านเนี่ย ที่จองและราคาต่างกันของโปรหลักก็คืออยู่ที่ว่าจะเจาะคำถามมากน้อยต่างกันแค่ไหนมันจะมีเจาะสามข้อก็จะเป็นสามเก้าเก้าเป็นโปรรวมแล้วก็มีเจาะห้าข้อก็จะเป็นห้าเก้าเก้าแล้วก็ได้ไพ่รวมได้ไพ่นางฟ้าได้ไพ่รักแล้วก็จะเป็นเพิ่มขึ้นไปก็เป็นเจาะเจ็ดข้อเจ็ดเก้าเก้าเจาะสิบข้อเก้าเก้าเจาะไม่อั้นที่เป็นสิบเอ็ดข้อขึ้นไปจะกี่ข้อก็ว่าไปเป็นหนึ่งสี่เก้าเป็นโปรไม่อั้นทีนี้ อีกอันนึงคือเป็นโปรส่องความรู้สึกเอาไว้ส่อง feeling ของคนโดยเฉพาะเช่นคนรักที่เป็นอดีตของคุณเอ้ยตอนนี้เขารู้สึกกับคุณยังไงอะไรแบบเนี้ยหรือคนที่คนคุยกันแล้วเหมือนคุณยังเดาความรู้สึกของเขาหรือยังเดาอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเขาไม่ได้ feeling ความรู้สึกที่เขามีถึงคุณคือมันจะเป็นไปในแนวทางไหนเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยไอโปรที่เป็นโปรเสริมเนี่ยมาแอบส่องดูได้เพราะไพ่มันจะลึกลงไปกว่าไพ่ทาโร่ทั่วไป แล้วก็ส่วนวอลเปเปอร์เสริมดวงก็คือ มีราคาเดียวเลยไข่แต่งไพ่ให้ฉ่ำสวยของแต่งจุกๆแน่นๆไม่ว่าจะเป็นข้อความบวกๆภาพสวยๆพลังงานบวกๆสีทุกอย่างคือ อะไรก็ตามแต่ที่แต่งให้มีความหมายหมดในในวอลเปเปอร์แต่ละวอลแล้วก็ไข่ใช้ไพ่ให้ถึงห้าใบหายากมากๆกับราคาเท่านี้แค่สองเก้าเก้าเท่านั้นเพราะว่าปกติงาน artwork แบบนี้ราคาสูงมากนะคะทีนี้อ่ะโอเคใครที่สนใจไม่ว่าจะเป็นจองดูดวงหรือสั่งวอลเปเปอร์ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z K H A I D O Z ขอความกรุณาว่า ไลน์ ไลน์นี้ ไอ ดี นี้ถ้าหนึ่งคุณไม่พร้อม ไม่ไม่มีใจกับไม่ว่าจะเป็นดูดวงหรือหรือ wallpaper อย่าแอดมาสองคนที่แอดมา ในตอนที่คุณแอดมาจะต้องเป็นการที่คุณพร้อมพร้อมจองพร้อมสั่ง คือแบบไม่ใช่แอดมาแล้วทิ้งไว้แล้วเดี๋ยวแบบเดี๋ยวค่อยว่ากันค่ะคืออันนั้นไม่เอาคือคนที่แอดมาจะต้องเป็นคนที่พร้อมไม่ใช่แอดมาแล้วทิ้งเปล่าๆหรือทิ้งไว้แล้วรอแบบคือไม่ถ้ายังแบบถ้ายังรู้สึกว่ายังไม่พร้อมเลยแบบนี้คือเดี๋ยวค่อยแอดมาดีกว่าเพราะว่าไลน์ของไข่มันจะมีปัญหาบางบางครั้งที่มีคนแอดมาพร้อมๆกันเยอะแล้วบางคนแอดมาไม่ติดนะคะ มีคนร้องแล้วอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงโอเคค่ะมาแล้วเมื่อกี้พอดีเอเดนเกือบได้มานั่งอัดคลิปเป็นเพื่อนเออแต่ก็นั่นแหละดูเหมือนจะง่วงก็เลยปล่อยพาไปนอนก่อนอ่ะไพ่วันนี้นะคะของกรกฎราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์กรกฎหรือชาวสองกรกฎอะไรก็ว่าไปพลังงานทุก energy random หรือ energy ที่เป็นคลิปแบบนี้ นะมันเป็นพลังงาน vice versa ได้นะเออทีนี้ไพ่ในวันนี้นะคะมี energy มี trust past life relationship แล้วก็มี getting to know each other คือถ้าเป็นพลังงานไพ่มาประมาณแบบนี้หนึ่ง energy ตรงนี้ใครบางคนที่เป็นกรกฎที่คุณยังรู้สึกว่าอ่ะที่ผ่านมาหรือในช่วงปัจจุบันใครบางคนคุณยังรู้สึกว่าความรักยังรู้สึกว่าเชื่อมั่นไม่ได้หรือรู้สึกขาดความเชื่อมั่นเชื่อใจอะไรหรือหรือขาดขาดความหวังอ่ะ ขาดขาดพลังงานของความรู้สึกที่เหมือนแบบเฮ้ยเชื่อมั่นในรักอะไรแบบนี้คือพยายามมีศรัทธา กับความรักอืมคือเราไม่จำเป็นต้องเชื่อใครแต่ขอให้มีศรัทธาในรัก This this situation is calling for you to have faith ไพ่แบบนี้คือให้กรกฎบางท่านขอให้มีศรัทธาแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือคู่รักบางคู่เนี่ยมี energy ที่ มีความมั่นคงหรือความเชื่อมั่นต่อคู่รักบางท่านสูงมากๆในระดับหนึ่งเลยแหละเพราะมันมีไพ่ trust energy แบบนี้นะคะไพ่มีต้องบอกว่าใครบางคนตรงนี้มีพลังงานอดีตในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งแน่นอน past life relationship แล้วก็คู่รักบางคู่อะ energy แบบนี้มันหมายถึงคู่ที่คุณกับใครบางคนอะ เป็นอดีต อดีตชาติอดีตการที่กลับมาตามหากันด้วย ไพ่มี getting getting to know each other คือเป็นพวกที่ คู่บางคู่หรือใครบางคนกรกฎเรียนรู้กับใคร getting to know กับใครหรือพลังงานใน energy หลังจากนี้มีเหมือนคล้ายๆกับ กรกฎบางท่านที่จะมีเหมือนแบบดวงที่จะได้รู้จักได้เรียนรู้ได้ศึกษากับใครอะไรแบบนี้นะเออทีนี้ไพ่ในวันนี้มีไพ่ใหญ่ทั้งหมดสามใบ ของตรงนี้ แต่จะให้ดูไพ่พวกนี้ก่อนไพ่มี energy เจ็ดไม้เท้า ก็พลังงานรักของกรกฎบางท่านก็ยังเป็นอะไรที่ต้อง เหมือนคล้ายๆกับ put the effort พยายาม ความรักบางทีก็อาจจะมีอะไรที่จะต้องเหมือนแบบว่า work กับมัน ทุ่มเทกับมัน ต้อง fight กับมัน ต้องสู้กับมัน มีพลังงานอะไรบางอย่างที่บางคนเหมือนคล้ายๆกับว่า สถานการณ์บางอย่างในเรื่องของความรักหรือคู่รักบางท่านคือ ไม่ได้ ไม่ได้ง่ายระหว่างทางมีอะไรที่ต้อง work on หรือพยายามไปด้วยกัน หรืออีกนัยหนึ่งคือเป็นกรกฎบางท่านที่เหมือนคล้ายๆกับอยู่ในจังหวะของดวงที่บางทีคือจะต้องเหมือนทำอะไรบางอย่าง ให้ให้รวดเร็ว หรือมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงชีวิตใกล้ๆตรงนี้ได้ แล้วก็ไพ่ในในตรงเนี้ยค่ะ มี energy แบบนี้ด้วย คือต้องบอกว่ากรกฎบางท่านนะคุณดีลกับใครที่แบบว่าอย่างเช่น คุณกับคนรักคือเหมือนแบบอยู่กันคนละที่ หรือบางคนเป็นพวกอยู่กันคนละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นด้วยปัจจัยด้วยเรื่องของที่อยู่อาศัย หรือด้วยปัจจัยที่ relate หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องงาน และทำให้อยู่กันคนละที่ หรืออยู่คนละประเทศอะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ เออ มีพลังงานแบบนี้อยู่ มีรัก มีรักที่เป็น long distance อยู่ตรงนี้ด้วย energy ในวันนี้มีบางคนที่สามารถเกี่ยวข้องกับตรงนี้ได้ ที่สำคัญไพ่ไอเซตที่เป็นเซตสุดท้ายที่ไข่สับปิด สามใบสุดท้ายอะ ไพ่มี energy นี้ด้วย เดี๋ยวจะให้ดู อืม ไพ่มีอัศวินดาบ เพราะฉะนั้นบางคนตรงเนี้ย กรกฎคุณอาจจะดีกว่าธาตุลมได้นะคะ ดีกว่าธาตุลมได้ที่เป็นเมถุนตุลกุม เออ แล้วก็ต้องบอกว่า ใครบางคนตรงเนี้ยพลังงานของกรกฎบางท่านตรงเนี้ยจะมีใครเข้ามาในชีวิตเหมือนคล้ายๆกับว่าพยายามเข้ามาหรือมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้น หรือมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาในชีวิตของคุณอย่างรวดเร็ว ในพลังงานของคลิปนี้ เพราะ energy อัศวินดาบถือว่าเป็นไพ่ที่เร็ว พวกอัศวินดาบ อัศวินไม้เท้าเนี่ย เป็นไพ่ที่ค่อนข้างเร็ว เออ เป็น energy ที่มันแบบจะเกิดขึ้นเร็ว หรือเป็น energy ที่มีอะไรเข้ามาแบบอย่างรวดเร็วในเรื่องของความสัมพันธ์ ความรักหรืออะไรแบบเนี้ย หรือมีเหตุการณ์อะไรที่ เป็นสิ่งที่มีในเรื่องของเงื่อนเวลาที่มากำหนดแล้วมันเป็นสิ่งที่มันรวดเร็ว energy ตรงนี้น่ะ ไพ่ในวันนี้ของคุณนะ พลังงานมีใครขอพูดไพ่นี้ก่อนละกัน ไพ่ห้าไม้เท้า คือคู่รักบางคู่อาจจะต้องแบบว่าพยายามหลีกเลี่ยงการมีปัญหาทะเลาะเปาะแปะอะไรแบบเนี้ย เออ บางคู่มีลักษณะของการ ทะเลาะแตกหักได้ หรืออีกนัยหนึ่งคือบางคู่อาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นการทะเลาะอะไรใหญ่ๆ แต่มันแค่แบบว่า ถ้าคู่รักไหน หรือพลังงานกรกฎท่านไหนที่มีอะไรที่เกี่ยวข้องแบบว่า พยายามหลีกเลี่ยงการมีปัญหาการมีแบบสร้างรอยร้าว ไม่ว่าจะเป็นการทะเลาะแบบ สงครามเย็น หรือไม่ว่าจะเป็นการที่เป็นทะเลาะแบบเหมือนปกติทั่วไป แล้วก็ มีลักษณะของความเปาะแปะ หรือมีอะไรที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องของคำพูด ที่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งหรือใครบางคนทำให้เราที่แบบรู้สึกเหมือนคล้ายๆกับ รู้สึกแย่รู้สึกไม่ดีหรือในเรื่องของความรู้สึกอารมณ์อะไรแบบนี้ control ควบคุมในเรื่องของอารมณ์อะไรแบบนี้ด้วย energy ตรงนี้ที่ไข่ชอบ ถึงแม้จะเป็นไพ่เล็กก็ตามนะไพ่ของคุณมีไพ่แบบนี้ค่ะ energy เหรียญแบบนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่ดีมากสามเหรียญหกเหรียญแปดเหรียญ คือบอกตรงเลยว่าถ้าสมมติกรกฎท่านไหนที่มีรักที่ดีรักที่เป็นพลังงานแบบ trust อะ คือ energy แบบนี้มันมีพลังงานความแบบเป็นคล้ายๆกับคู่รักที่ มีในเรื่องของ plan บางอย่างในอนาคตข้างหน้าต่อกันหรือมีใครที่อยากจะอยากจะมีอนาคตหรือมี plan มีอะไรบางอย่างที่มีร่วมกับคุณหรือใครบางคู่รักตรงนี้ที่มีพลังงานที่ ตัวคุณอยากจะจริงจังกับใครหรือใครอยากจะจริงจังกับคุณ พลังงานตรงนี้เป็น energy ที่มีพลังงาน equal love อยู่ตรงนี้ด้วยสำหรับรักที่มีความเชื่อมั่นกันสูงมากๆนะคะเออ แล้วก็คู่รักบางคู่ตรงนี้น่ะ บางคู่เป็นพวกคู่ที่แบบว่าไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามก็คือ จะต้องพยายามเหมือนแบบว่าไม่ปล่อยมือกันไม่ว่าจะมีปัญหาหรือไม่หรือไม่ว่าจะบางคู่ก็คือเหมือนแบบไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่เป็นปัญหาใหญ่โตอะไรก็คือเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่าไม่ได้มีอะไรมาทำให้รู้สึกว่า บั่นทอนหรือไม่ได้เหมือนคล้ายๆกับความรักมาเปลี่ยนแปลงหรือแบบว่า มีอะไรที่มาแบบ ทำให้ใครคนใดคนหนึ่งโลเลได้ง่ายเกินไปขนาดนั้นถ้าเป็นคู่รักที่ดีอะนะ energy ของพลังงานไพ่บางบางบางคู่ตรงนี้มันมีพลังงานที่ดีด้วยไพ่เหรียญบางอย่างตรงนี้แฝงอยู่ แต่ energy ของบางโทน energy ของบางท่านก็มีพวกพลังงานที่จะต้อง fight for love หรือ energy ของรักที่เป็นลักษณะของเขาเรียกว่า ทางไกล รักที่อยู่คนละที่และที่สำคัญมีพวกคู่ที่เป็น energy แบบนี้ด้วย ไพ่ของคุณมีไพ่ past ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้น energy เนี้ยค่ะ Wheel Fortune กับ Judgment ไพ่สองใบเนี้ยสำคัญมาก past life relationship พลังงานเนี้ยนะคะใครที่เป็นคู่อดีตกับกรกฎในคลิปนี้ถ้าคุณเป็นคู่ที่ติดตามกันมาแล้วก็เป็นคู่ที่ unfinished business ก็คือเรื่องราวของคุณยังไม่ได้จบอวสานหรือจบบริบูรณ์อะไรแบบเนี้ยพลังงานเนี้ยยังไงอดีตของบางท่านในกรกฎคลิปนี้ก็จะกลับมาไม่ว่านานแค่ไหนก็ตามอืม ไพ่มันเป็นไพ่ใหญ่เพราะฉะนั้นอิทธิพลไพ่ใหญ่แบบนี้บางครั้งบางคนอาจจะมีสถานที่แบบว่า ไม่ได้พึ่งรอ หรือว่าไม่ได้พึ่งแบบเป็นอดีตกันมาคือบางคู่อาจจะมีพลังงานแบบลักษณะแบบประมาณระยะหนึ่งอะไรแบบนี้ energy แบบนี้สิ่งเก่าๆมันจะวนเวียนกลับมาหากรกฎบางท่านตรงนี้ด้วย past ในนางฟ้าแล้วก็ที่เป็นไพ่เพราะว่าไพ่ตรงนี้มี energy นางฟ้าอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยค่ะ มี energy นางฟ้าตรงนี้เออแล้วก็ไพ่แบบนี้เป็นไพ่เป็นไพ่ใหญ่มากเป็นไพ่เหมือนคล้ายๆกับ destiny กงล้อโชคชะตา แล้วก็เป็นไพ่ของการหมุนหมุนเขาเรียกว่า ไพ่ของการหมุนเวียน ไพ่ของชีวิตที่ มีสิ่งที่ดำเนินไปแล้วก็มีสิ่งที่อะไรที่มันแบบอย่างเช่นว่า เหตุการณ์บางอย่างบางคนที่มีการพลัดพรากใครเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วกงล้อแบบนี้สามารถที่จะหมุนหรือนำอะไรที่เป็นลักษณะของ past กลับเข้ามาในชีวิตได้ถ้า เรื่องราวของพวกคุณยังเป็น unfinished business ที่ไม่ได้จบกันเพราะว่าไพ่แบบนี้ หมายถึงพลังงานลักษณะแบบนั้นด้วย อืมเพราะว่า energy ในกองในวันนี้มันมีไพ่แปดถ้วยแบบนี้ด้วยนะเออไพ่มีพลังงาน The Moon ด้วยในกองไพ่อะค่ะ พลังงานพวกเหมือนคล้ายๆกับ กรกฎบางท่านที่มีใครเหมือนแบบว่า หายไปหรือคุณหายไปจากชีวิตใครแล้วทีนี้มันมีความรู้สึกที่แบบเศร้าๆแบบนอยๆหรือรู้สึกแบบไม่ได้แฮปปี้กับการที่ จากลาหายไปอะไรแบบเนี้ยเออมันมี feel แบบนี้อยู่ไพ่พลังงานนี้ justice คือเป็นพลังงานของตุล กรกฎบางท่านอาจจะดีลกับตุลได้และที่สำคัญคือ โดยเฉพาะกรกฎบางท่านที่คุณรู้สึกว่าโชคชะตายังไม่ได้เข้าข้างคุณเลยในอะไรที่ผ่านมาในเรื่องของความรักขอให้บางท่านมีแบบมีศรัทธาอย่างที่ใครบอกมีศรัทธาอย่างที่ใครบอกเพราะว่าไพ่พลังงานแบบนี้มันเป็นไพ่ไพ่ของคุณมีไพ่จัดถึงสองใบในวันนี้อืมใครเคยเห็นมามาเมื่อแบบคลิปเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้เห็น judgment กับ justice ขึ้นมาอยู่ในชาร์ตเดียวกันบ่อยๆที่สำคัญไพ่สองใบนี้อยู่ในชาร์ตและเป็นใบติดกันด้วยแล้วมาด้วย Wheel Fortune เพราะฉะนั้น ใครจะมองอย่างนี้นะคะไพ่ลักษณะแบบนี้คือมันเป็นวันพิพากษาหรือวันตัดสินใครที่ที่ที่จะพบเขาเรียกว่าพบความสุขในรักหรือได้ความยุติธรรมหรือได้ความรักที่ดีมันก็จะได้มาจากพลังงานบุญพลังงานกรรมของพวกคุณหลายๆท่านที่ทำร่วมกันมากับใครหรือที่สร้างอะไรมาร่วมกับใครหรือที่มีอะไรบางอย่างมา คือไพ่แบบนี้มันเป็นวันตัดสินมากๆแล้วก็สิ่งที่มันคือไข่จะบอกว่าพลังงานบุญและพลังงานบวกๆหรือสิ่งดีๆในชีวิตของบางท่านตรงนี้ของชาวกรกฎมันจะหมุนสิ่งดีๆเข้ามาตามแรงบุญแล้วก็ แรงชีวิตเขาเรียกว่า พลังงานของคุณแล้วก็แรงอธิษฐานด้วยอยู่ตรงนี้อืมทีนี้ไพ่ในวันนี้นะ ไพ่พลังงานของการสับปิดท้ายให้ไข่จะสับให้สามใบซึ่งพลังงานมี energy มีสี่เหรียญไพ่นี้ซ้ำ อัศวินดาบ อัศวินดาบขึ้นมาสองไพ่แล้วค่ะ ขึ้นมาสองไพ่แล้วแล้วก็มีคิงเหรียญคือต้องบอกตรงว่า energy แล้วมีแบบนี้ด้วยอ่ะบางคนคือดีลกับชาวธาตุดินได้เช่นเดียวกันการผสมมังกรบางคนดีลกับชาวธาตุลม เมถุนตุลกุม ไพ่มีที่เป็นพลังงานตัวแทนลมด้วยทีนี้ สอง สองพลังงานแบบเนี้ย คือคู่รักบางคู่เป็นพลังงานที่ กรกฎบางท่านกับใครบางคนมีความผูกพันกันมากๆ เออ หรืออีกในหนึ่งคือพลังงานของความรักของบางคนเหมือนคล้ายๆกับ เป็น เป็นรักที่ใช้เวลากันมาในระดับหนึ่งมากๆพอสมควรเลย แล้วก็เป็นรักที่หมายให้กับว่า ไม่ได้มีอะไรที่หวือหวาหรือเติบโตแบบอย่างแบบรวดเร็วขนาดนั้นสำหรับบางท่าน ทีนี้ energy แบบนี้คือพลังงาน พลังงานสลับเนี้ย กรกฎบางท่านจะมีใครเข้ามาในชีวิตในช่วงใกล้ๆ หรือเขาเรียกว่าเป็นพลังงานของ ธาตุลมได้เมถุนตุลกุม แต่ใครจะต้องบอกว่าถ้าใครที่เข้ามาอะไรแบบเร็วๆมากๆ จะต้องดูให้ดีว่ามาเร็วไปเร็วหรือเปล่านะคะ เออ พลังงานด้วย energy แบบเนี้ย ไพ่มันขึ้นมาสองใบซ้ำแล้ว เพราะฉะนั้นกรกฎบางท่านในช่วงใกล้ๆแบบนี้ มีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้ หรือมีใครเข้ามาอย่างรวดเร็วได้ในพลังงานของความรัก อืม อ่าโอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นพลังของกรกฎนะคะ เดี๋ยวมารอดูราศีอื่นต่อ แล้วก็ดูคลิปอื่นๆต่อนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนรักษาสุขภาพมีความสุขมากๆนะคะ ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัว หรือสั่งวอลเปเปอร์ ก็ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช ไอ ดี โอ แซด นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ